เกือบไปเลย
ปั๊ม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 
ประตูเหนื่อยทั้งคู่นะคะตอนนี้นักกีฬากำลังฮึกเหิมมาก
ปั๊ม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 
นี่การวิ่ง
ปั๊มปั๊มปั๊ม
เริ่มไม่ชะลอตัวแล้ว
ปั๊มปั๊ม
หลังจากโดนทีฟาดทีหนึ่งกองหลังทีมสีส้มเริ่ม
ดูจนนิ้วเหี่ยวเลยลูก อุ้ยจ่อ
นะ
เริ่มแล้ว
เตะบอล
เปรี้ยว
เดี๋ยว
เตะ
ไหนเราไม่กินนี่ไม่กิน
เขาคงจับได้แล้ว
อร่อยเหรอ
นั่นนะนั่นนะ
พอไหมพอไหมเริ่มตรงไหนกันไหม
นั่นนะ นึกว่าจะเก่งได้ตลอดรอดฝั่งโอ้โห สุดท้ายรีบเตะออกหลังป๊อกบอลวิทบอกไม่เอาดีกว่าเล่นแค่นี้พอแล้ว
ไม่เอาอย่าเสี่ยงดีกว่า ถ้าเราพลาดไปเยอะแล้ว
ยอมเสียลูกเตะมุมดีกว่า เอาเลยครับมหกรรม ความวุ่นวายของผู้บรรยายกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วเพราะว่าสีเขียวกำลังจะเปลี่ยนตัวทีครึ่งทีม
การเปลี่ยนตัว นักเตะ โอ้โห สามหนุ่มหล่อคนลุก
เรากำลังจะลุ้นกันแล้วครับว่าใครจะลงใครจะออกบ้างอ้าวจากนี้ ทีมสีเขียวไม่มีโอกาส
ในแนวเลย
โอ้ ส้มเปรี้ยวเตะออกไปเองครับดูเขาทำ
อีกมีเชื้อ
สอนรามนักบอลเก่านะคะของกองทัพภาคเขาซะก่อน
ทำหน้า เคร่งเครียดมาก
แต่ยังไม่ได้เตะบอลเลยนะคะ ทำหน้าเครียดทำหน้าเครียดข่มขู่
ทำหน้าเคร่งเครียด ทุกคนทำหน้าเคร่งเครียดมากรวมถึงตัวสำรองข้างสนาม
คู่ต่อสู้
ทำหน้าเครียดให้ผู้จัดการทีมและโค้ชได้เห็นว่าผมพร้อมจะลง อ้าว ตกลงไงครับเนี่ย เดินกันมาแบบยกทีมเหมือนจะมีเรื่องกันข้างสนาม
ถามว่าปรึกษาคนภาคไหมว่าจะดูออกหรือเปล่าว่าใครเปลี่ยนตัวบ้าง
เปลี่ยนใจเกรงใจคนภาคเป็นตัวเกรงใจคนภาคกันบ้างไหม
ทีละคนไหม มากันเป็นทีมเลยทีเดียวนะคะอย่างที่ว่าปีนี้อากาศค่อนข้างจะอบอ้าว
อันนะ
ต้องเปลี่ยนถ่ายรูป
มีถ่ายรูปก่อนเปลี่ยนตัวลงสนามอีกเพิ่งเห็นครั้งแรกในโลกนะครับ
ไว้เป็นหลักฐาน
ตัวสำรองถ่ายรูปข้างสนามก่อนถูกเปลี่ยนลงไปพร้อมกันทั้งทีม รวมถึงผู้จัดการทีมอีกต่างหาก
ม่อนครับพอเหอะ
เห็นเป็นใจ
นานแล้วลูก
ไปเอาสักรอบสัก
ในสนาม
นานแล้วลูก
นั่นเอง
ดูดนิ้วเหี่ยวแล้วลูก
เสื้อเลยทีเดียวแหม
มันจะหาพอเหอะ
ตัวเล็กเลยให้เสียดายแทนกองทัพไทย
นะ
ช่วงโอกาส
หยุดเถอะนะ
ทหารที่
นะ
รอสักแป๊บนึงก็ได้เพราะว่าตอนนี้
หยุดนะ หยุดได้ไหม
ไม่เก่งพอแล้ว
หยุดได้ไหม หยุดได้ไหม
เอาละครับเล็กคนไปเตะมุมให้ส้มเปรี้ยว
หยุดได้ไหม หยุดหน่อยดีนะ พอเหอะอ้อน
โยนมา ยิง
หนูหยุดเถอะหนูพอเหอะ
แล้ว
โอเคนะเลิกเถอะนะพอเหอะลูก
เล่นไปยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
พอเหอะลูก
เขียวหวานพุ่งไปนั้นนี่เซฟไป20
พอเถอะนะ แหม ม่อน ม่อนจ๋า ม่อนพอเถอะนะ อร่อยมากเลยเหรอ ไหนขอชิมบ้างได้ไหม
เอาไว้ที่ท่าจะแย่นะคะ
หืมขอชิมบ้างได้ไหม
เมื่อสักครู่ล้ำหน้า
ขอชิมบ้างได้ไหม
ส้มเปรี้ยวพยายามอย่างหนักเลยตอนนี้โอ้โห
หืม
โถ คุณชายของเรา
ขอชิมบ้างได้ไหมมามอน
โถพ่อคุณเอ๋ยเอ็นดู
พอเถอะลูก
ใช่ค่ะ
โอ้โห
วันนี้ดูเขาอ่อนกัน ง่ายนะคะแต่ละคน
พอเถอะลูก ลูกหยุดเถอะนะ นะ
อ้าว
เลิกดูดนิ้วนะ
คนอเล็ก
นะ
เขารอดแล้ว
เลิกดูดนิ้วนะ เอาออกหน่อยสิ เลิกดูดเถอะนะ นะ
ผ่านไป 20
พอก่อนนะ
ทีมเขียวหวานนำส้มเปรี้ยวอยู่
พอก่อนนะลูกนะ
ยังนะพอดีตอนแรก
หืม
ว่าเออจะมา
พอได้ไหมอะลูก พอนะ หยุดเถอะนะลูกนะ มาเล่นกันดีกว่าเร็ว มาเล่นอย่างอื่นกันดีกว่าเร็ว เนอะ
สนุกนะคะ